สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับเกม Garena Undawn เกมเจ้าเก่าเจ้าเดิมกันอีกเหมือนเดิมเนาะ และวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งระบบนะครับที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะได้ใช้กันแน่นอนนะครับ นั่นก็คือระบบอ่าเครื่องร่อนนะครับ วันนี้เราขอแนะนำร้าน Elasticshop บริการเติมเกม Undawn ราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย เครดิตแน่นๆ พอให้บริการมามากกว่า สี่ ปี มีทีมงานแอดมินดูแลและ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกทั้งยังมีการขายบัตร gift card ต่างๆ และบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย การันตีไม่มี refund แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นเกม Undawn เด็ดๆ รอเพื่อนๆอยู่ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ต้องร้านนี้เลย Elasticshop ติดต่อสอบถามที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม ก็จะเป็น เครื่องร่อนตัวนี้เลยเนาะเดี๋ยวผมหาก่อนมันอยู่เมนูไหนอ่าก็จะเป็นเครื่องร่อนอันนี้นะครับ นี่นะครับ ภายในอนาคตเนี่ยมันจะมีเครื่องร่อนที่มันเป็นพวก skin มาด้วยนะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องร่อนเริ่มต้นเลยนะครับ ซึ่งไอ้เครื่องร่อนพวกนี้เราสามารถรับได้ฟรีเนาะเนี่ยเราสามารถรับได้จากตรงนี้เลยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเหมือนคล้ายๆกับ อ่าเลเวนเซ็นเตอร์นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ เป็นพวกเหมือนเหมือนพวกหน้าด่านอะนะครับ นี่นะครับ ก็วิ่งมาตรงนี้ เราสามารถมารับได้นะ ก็จะเป็น การคุยแล้วก็เขาจะให้เครื่องเครื่องร่อนเรามา เราก็จะใช้เครื่องร่อนได้นะครับ ซึ่งเครื่องร่อนพวกนี้ จริงๆมันจะมี กิจกรรมมาให้เราได้ทำด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมรีวิวกิจกรรมเลยก็ได้นะครับ กิจกรรมของเครื่องร่อนเนี่ยก็จะมีให้เราแข่งกันนะครับ มันจะเป็นป้ายอย่างนี้นะครับ เป็นจุดคล้ายๆกันกับอ่าป้ายพวกปีนป่ายนะครับ จะอยู่ตามแมปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกภารกิจเนาะ แล้วก็มันจะมี ของให้เราได้สำรวจด้วยนะครับ กิจกรรมที่มันมาใหม่ของแมปหิมะเนี่ยมันจะมีพวกกล่องที่มันเป็นกล่องสมบัติให้เราได้สำรวจเยอะมากเลยนะครับ คือมันเยอะกว่าทุกๆแมปที่ผ่านมาแล้วนะครับ เยอะกว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าอ่าทะเลทรายสีทองเยอะแล้วใช่ปะเพื่อนๆลองมาเล่นไอตัวแมปหิมะเนี่ยคือมันมีอะไรให้เรา <coughs> มันมีอะไรให้เราสำรวจเยอะมากนะครับผม พวกกล่องพวกเนี้ยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเนาะนะครับ กิจกรรมการแข่งเครื่องร่อนนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะรีวิวประมาณเท่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเครื่องร่อนกันนะครับ เครื่องร่อนของเรานะครับ ก็เราสามารถกดใช้ได้นะครับ โดยการ อ่ากด มันจะมีปุ่มให้เราได้กดนะ เวลาเราได้เครื่องร่อนมาแล้วนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมจะลงไปทางนี้ใช่ปะผมก็กดมันจะ พุ่งกระโดดขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเรียกเครื่องร่อนมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ ก็ร่อนไปได้ค่อนข้างไกลนะ เดี๋ยวผมจะลองร่อนไปดู ถือว่าร่อนได้ไกลมาก อันนี้ก็จะมารีวิวคร่าวๆเนาะสำหรับ เครื่องร่อนนะครับในอนาคตเนี่ยนะครับแมปนี้เนี่ยเราอาจจะได้ใช้รถน้อยก็ได้นะเพราะว่า แมปหิมะเนี่ยมันเป็นแมปที่ภูเขามันค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เป็นแมปที่ใหญ่มากเลยนะครับเราอาจจะใช้พวกรถไม่สะดวกนะครับ ขึ้นที่สูงนะครับแล้วก็ใช้เครื่องร่อนเนี่ยน่าจะสะดวกกว่าเพราะว่ามันแบบวิ่งตรงวิ่งตรงได้เลยไงผมจะลองขึ้นเขากวางขึ้นได้เปล่า <laughs> จะลองดูนะ มันจะร่วงหรือเปล่า โอ้ย ร่วงร่วงร่วงอ่าร่วงเราก็สามารถกดใช้ได้นะครับ นี่ก็ถือว่า ได้อยู่นะ ใกล้อยู่นะถ้าเกิดว่าเราขึ้นที่สูงๆมานะครับจากตรงเนี้ยที่เราโดดมานะครับมาถึงตรงนี้เลยนะครับจริงๆมันสามารถไปได้อีกนะ <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องร่อนของเรานะครับเนี่ยแบบหิมะเนี่ยมันภูเขามันค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นภูเขานะครับ ตรงนี้เป็นภูเขา นะครับ อ่าข้างบนก็เป็นภูเขานะครับภูเขาหมดเลยนะ ตัวนี้นะครับ ข้างล่างก็จะมีเป็นเมืองอีกเมืองนึงนะครับเมืองเล็กๆตรงนี้นะครับ เป็นแมปที่ค่อนข้างกว้างมากนะครับน่าจะกว้างที่สุดตั้งแต่ เกมเคยมีมาแล้วมั้งไอแมปนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงจุดจุดนี้เนี่ยก็ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเหมือน เขาเรียกว่าแท่งขุดเจาะน้ำมันตรงนี้นะครับซึ่งพอเราเลเวลร้อยร้อยสิบร้อยสิบขึ้นเนี่ยเราจะได้มาทำภารกิจรายวันตรงนี้นะนะครับของเราเนี่ยตอนนี้มันจะเป็น อ่าเมืองสาบสูญใช่ป่ะนะครับที่เราลง dungeon รายวันนะครับแต่ว่าพอเราเลเวล หนึ่งร้อยสิบเนี่ยเราจะได้มาทำตรงนี้นะครับซึ่งจะเป็นกิจรายวันแทนเมืองสาบสูญ โอเคเดี๋ยวเราจะลองไปแข่งดูนะนะครับเดี๋ยวผมหาจุดจุดแข่งเนี่ยจุดแข่งมันจะเป็นพวกนี้นะครับ อ่า จะเป็นป้ายนะครับคล้ายๆกันกับพวกป้ายปีนป่ายเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองมาแข่งให้เพื่อนๆดูสักด่านหนึ่งแล้วกันเนาะ การแข่งเนี่ยก็เหมือนกันกับโดรนเลยนะครับ มันจะเล่นยากกว่าโดรนก็ตรงที่ว่ามันไม่สามารถที่จะบังคับทิศทางให้มันขึ้นลงได้ตามใจชอบนี่แหละถ้าเกิดว่าเป็นโดรนเนี่ยมันยังสามารถที่จะเหมือนอ่าเราแบบเร่งขึ้นนะครับเร่งลงนะครับความสูงปรับระดับความสูงได้ใช่ปะแต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย มันปรับระดับความสูงตามใจเราไม่ได้นะครับก็คือมันก็จะค่อยๆล่อนลงเรื่อยๆนะครับผม อ่านี่นะครับก็วิ่งเข้าวงแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราวิ่งเรากดเดินหน้าเนี่ยมันก็จะเดินหน้าแล้วมันก็จะตกล่วงเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราถอยหลังเนี่ยมันก็จะเหมือนชะลอเนาะ แล้วมันก็จะช้า นะครับ มันก็ขึ้นอยู่ขึ้นป่ะ แต่มันช้ามากเลยนะครับมันไม่ทันไม่ทันเวลาเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปล่อยไปเนี่ยมันก็จะบินลงเรื่อยๆแล้วมันก็จะเริ่มตกลงนะครับ ตกช้านะครับมันจะตกช้าแล้วมันก็จะเคลื่อนเคลื่อนที่ช้าด้วยนะถ้าเกิดว่าเราแบบ ไม่ได้กดปุ่มอะไรนะครับเนี่ยถ้าเรากดปุ่มเดินหน้าเนี่ยมันก็จะแบบ เร็วขึ้นนะครับ อ่านี่ผมก็ไม่ได้กดปุ่มอะไรนะ ก็ให้มันร่อนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเริ่มตกเริ่มตก อย่าตกนะจ๊ะ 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 โอ้ยตกเฉยเลย กระโดดใหม่นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ที่หนึ่งเขาทำเวลาได้หนึ่งนาทีนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะ โอ้โห ไปไวมากเลยหนึ่งนาทีนะครับ มันมีเทอร์โบหรือเปล่าเนี่ย อยากรู้มากเลย โอ้โห ร่วงแล้วนะครับ ไปไม่ถึง <laughs> ไปไม่ถึงนะครับ ถือว่าเล่นยากอยู่เนาะ ถึงหรือเปล่า ต้องเลี้ยงความเร็วแล้วก็เลี้ยงความสูงไว้ดีๆนะครับ เล่นยากอยู่นะ พูดตรงๆเลย <laughs> บังคับยากมาก ต้องกะจังหวะดีๆนะครับ กระโดดขึ้นไปใหม่ครับ แล้วก็เหาะนะครับ ข้างหน้าเหมือนจะเป็นตัวบูทนะ ใช่ปะบูทความเร็ว โอ้โห บูทความเร็ว โอ้โห เร็วมาก เร็วมาก <laughs> เร็วมาก วิ่งเข้าเลยได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ถือว่าเล่นยากอยู่นะ นะครับ เล่นยาก ยากกว่าโดรนอีก อือหือ โอเค นี่ก็เสร็จไปแล้วนะครับ หนึ่งด่าน <laughs> ได้ที่โหลเลยนะครับผม โอ้โห สามนาทีกว่านะครับ ที่หนึ่งวิ่ง วิ่งเท่าไหร่นะ หนึ่งนาทีอะนะครับ ของเราสามนาที เราทำไม่ได้ไงอะ <laughs> โห ยอมใจเลยนะครับ โอเค ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผม สำหรับ อ่า ระบบที่ผมจะมารีวิวในวันนี้เนาะ ก็จะเป็นตัวของ อ่า เครื่องร่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ในอนาคตเนี่ย ก็อาจจะมีเป็นตัวของ อ่า สเก็ตบอร์ดนะครับ ซึ่งสเก็ตบอร์ดเนี่ยผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมาตอนไหนนะครับ สเก็ตบอร์ดหรือสโนว์บอร์ด เขาเรียกสโนว์บอร์ดใช่ปะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสโนว์บอร์ดเนี่ยเขาจะมาตอนไหนนะครับ ก็ หรือว่ามันมาแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมพยายามหาจุดที่เราสามารถรับสโนว์บอร์ดได้นะครับ ก็ยังหาไม่เจอ ก็ รอกันอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าผมหาเจอเนาะนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆนะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ